ใจเย็นๆคนดูอย่าเพิ่งเลิกติดตาม
กระโดดไปกระโดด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 
ไปดอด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  เรา ผมบอกแล้วผมแค่เราติดตามในต่อไปกดติดตามใหม่เลยคุณดูใครกด
กดทาร่าไม่ทัน
ไปกดติดตามใหม่เลยไปกดติดตามใหม่เลย
รถไอ้จอร์จกากตกใจเบิด
ไปลุย
มาฮานี่ กูตื่นเบิด
โอ้อีกตีหนึ่งอีกแล้ว
เอาไงเราถึงไหม
ลุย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 
แหละ เบิ้มลุยแล้วนะเนี่ยเบิ้มเข้ามาเลยอ้าวแล้วกูมาไหนเนี่ยอ้าวแล้วใครมากับกูเนี่ย
ได้เบิ้มอ่ะปลาตอนมาลงอะไรไม่รู้
ไอ้จอร์จมึงไม่บอกเลยเนี่ย
เบียร์มาดาวมาดาวมาดาวต้องจะดีกับเบียร์ต้องจะดีกับดาวสวยเบียร์
หนึ่งร้อยวันที่
สวยเบียร์ระวัง
เฮ้ยมีตัวหลัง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 ระวังระวังตัวหลังตัวหลังมอแมมมอแมมกลับมามอแมมกลับมาช่วยเพื่อนก่อน
ว้าวมาดิไอ้ควายไอ้ควายยิงก็ดาวแล้วยิงก็ดาวแล้วต้องยิงไม่เดียวเลยหัวเด็ก
หมดไหมหมดไหมหมดยัง โอ้ยมีตัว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 
อย่าเฝ้าเด้ออย่าเฝ้าเด้อใจเย็น
ตันเกียร์ซ้ำ
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้านะไม่ใช่เตะบอลจะเฝ้าได้ไง
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
เจ็บมัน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 อยู่รอรถ
วะ ไม่ใช่เตะบอลแล้วจะเฝ้าได้ไงล่ะ
ไม่ใช่ฟาวครับน้องอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าครับน้องไม่ใช่ฟาว
ก็พี่ก็บอกว่าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
ไม่ใช่ฟาว
อยู่รองรถจอมอยู่รองรถ
เขาบอกว่าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเมื่อกี้ไม่ได้เตะบอลไง
ก็กูบอกว่าไม่ใช่ฟาวไม่ใช่ฟาวมันคืออย่าเฝ้าอย่าเฝ้าก็คือว่าอย่ารีบอย่ารีบ
ก็บอกว่าเฝ้าเฝ้าก็บอกว่าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
เออ
มึงหลอนอะไรครับน้องฟาวอะไรของมึงครับไม่ใช่ฟาวครับมันคืออย่าเฝ้าครับอย่าเฝ้า
เออ นั่น เออจอน
ไม่บอกเรา
อ้าวอ้าวอ้าวกูนึกว่ามันไปแล้วโอ๊
เฝ้าไอ้บ้าเพื่อนก่อนไม่จะฆ่าละ
ย
กินให้เพื่อนดีกว่า
มาแล้วพี่มาแล้ว
มันนึกว่ามันไปแล้วอ่ะ
อยู่ไหนเพื่อน
แดงแป๊ดไปดิ มาดิ
ขับรถมาพี่พี่
ลูกเบิ้มด้วยนั่นแหละจอร์จนั่นแหละจอร์จฆ่ามัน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 ตอนรังแค
บิชูเบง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 
เสียงใครขับรถวะ
ให้เราด้วยตอนรังแคตอนรังแคตอนรังแคตอนทำศพตอนทำศพตอนปักธงจอร์จ
เสียงมันขับรถใต้ดินน่ะ ผู้ใด
ได้เลยบ้อมได้
ปักธงเพื่อนปักธงปักธงเลยเออนั่นแหละ
ว้าว
วงวงมันปากวงวง
เบิ้มไม่อยากเล่นฟามัดเลยอ่ะเบิ้มงัดหัวฟามัดไม่เป็น
แป๊บนึงนะเปิดสตรีมแป๊บ
อ้าวที่มาแล้วออกมาเด็กข้างหลังอ๋อมันเนียนกว่าดิหวาน
อ่านเอ้ยขอด้วย อ่านเอ้ยขอดำ
ไป
เบิ้มดูนะเบิ้มดูนะเบิ้มดูนะ
เบิ้มมันมีปืน อะไรเพื่อนให้ดูอะไร เอาไอ้จอร์จทำไมเลื่อนมึงเอ้าให้กูดูอะไร
ไอ้จอมึงทำอะไรอีกแล้วอ่ะมึงทำอะไรอีกแล้วล่ะ
แล้วมันอีกแล้วพี่เอ็ม
ไอ้จอร์จทำอะไรอ่ะ
ไอ้จอมึงเล่นดีๆหน่อยดิจอกูจะขึ้นเกณฑ์แล้วก็ไม่ขึ้นเกณฑ์เนี่ย
ไอ้จอร์จมันโดนยิงพี่ จอร์จให้เบิ้มดูอะไรเมื่อกี้เราต่อยแล้วก็ตีก็ตาย
เราคืนไปแล้วไม่ว่ามันต้องมาดูกับจอร์ดไอเนี่ยมันต้องตายฝีมือจอร์ด
เออ มันมีกี่ตัวมันมีกี่ตัวมันมีกี่ตัว
ตัวเดียวมันถือปืนเยี่ยวยิงจอร์ดเมื่อกี้อ่ะ
ได้ ได้
เอาปืนอะไรนะ
ปืนเยี่ยว
ทำไมมึงไม่ขี้ใส่มันล่ะมึงไม่เอาปืนขี้ยิงใส่มันล่ะ
อะไรปืนเยี่ยว
ก็มันเป็นปืนเยี่ยวไงจะเป็นยิงแค่แป๊ดอ่ะ
เอ้ากูไปขึ้นรถทำไมวะ
มันขี้ใส่มันเยี่ยวใส่มึงก็ต้องขี้ใส่มันเพื่อน
ไอ้เบิ้มศพอยู่ไหนตรงไหนตรงโคตรอ่ะ
มันหนีกูได้ไง
ไอ้จอจอจอมันโดดไปว่ะโอ้โหเอ้ยยิงไม่ตาย
ตามตามที่ตามจะไม่ยอมจอยไม่ยอมมันต้องเดินเดินดำน้ำไปเอามัน
ตาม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  ตาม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 
ไปดิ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 
ลาดขอบโลกลาดขอบโลกมาดิมึงมาดิมึงกล้าใครเมื่อกี้
ว่านะมันเล็งปืนรอแล้วแหละมันเล็งปืนรอแล้วน่ะ
เออมันก็มาดิมันก็มาดิมันมันจะไปจูบเพื่อน
ทำไมทำไมทำไมกู
อ่ามันจะทำไมกูมัน
เออ
มึงจะทำไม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 
ทำไมมึงทำไมมึงทำไมกู
กูเออ
กูเอาสิ
มึงก็ตายอี
เอาไง
มึงก็ต่อย
นะ
เอาไง
ดิ
มึงก็ตายอี
มึงก็ต่อยดิ
มึงตายกันอี
มึงต่อยกูเซ่มึงก็มาได้มึงแน่จริงมึงก็ต่อยกูเซ่
มึงก็ต่อยกูสิมาด
อ่าอยู่ในบ้านอยู่ในิบ้านมึงก็มาต่อยกันดีได้จริงมึงก็ต่อยกันดี
หายไปเลยแล้วอ่ะ
อ้าวแอก่อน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 
นี่ไงดาวไปดิ
มาเติมมาเติมโอ้
แอก่อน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 โอ้
ยทำไมรีบตามมามีตัวพึ่งรางมึงมีตัวพึ่งราง
ยพี่ไม่ได้แอคือ
ไหน
ไหนตรงไหน
ไงข้างหน้าเราบัตเอลนั่นไงนั่นไงมัน
โอ้ทำไมมึงทำไมมึงทำไมกูไอ้ที่มันที่มัน
ตรงไหน
เอ้าเอามัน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 
ที่มันที่มันที่มัน
วัด
มาดิมาดิ
แอ
มาด
สอง
ิ
หัวสองนัดแต่ไม่ตายคืออะไรอะ สะแพก
เออปืนมุ้ย
คือปุยมุ้ย นัดละเก้าสิบสองนัดแต่ไม่ถึงสองร้อยแต่ไปตูไม่ดาวคือปุยมุ้ย
ไปไปไปพี่ครับโชว์เก็บสีหน่อยได้ครับน้อง สวัสดีครับทุกคนใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามเพจด้วยนะครับตอนนี้เพจพี่มีดาวฟรีคนละเจ็ดสิบห้าดาว
ทำไม ทำไมทำไมคือ ดีโอเอส คืออะไรอ่ะมันคือชื่อปืนเหรอ
กดติดตามพี่เอ็มคืนด้วยนะใครที่กดยกเลิกไปนะครับกดติดตามพี่เอ็มคืนด้วยนะพี่เอ็มเฉลยคลิปแล้วนะครับ
พี่ พี่เอ็ม เขาบอกว่า ดี โอ เอส โง่จังวะคือแปลว่าอะไรอ่ะตัว
แปลว่าพ่อมันไง
พอมีตัวนะ อ้าว
ดี โอ เอส โง่จังคืออะไรไปอะไรเหรอ
พ่อมัน คือ
นายพ่อนายชื่อ ดี โอ เอส เหรอ
ใช่ พ่อมันชื่อ ดี โอเอส
อ๋อสวัสดีพ่อมึง มันเป็นอะไรอ่ะมันเป็นคำไม่ดีเหรอพี่เอ็มถามพูดอ่ะ
<laughs> ใช่มันเป็นคำไม่ดีมันเป็นคำไม่มันเป็นคำไม่ดีมันสุภาพ
สวัสดีพ่อพี่อย่างนี้ได้ไหม
ใช่
โอเค ดี โอ เอส นั่นคือพ่อพี่ใช่ไหมสวัสดีพ่อมึง
<laughs>
ก็ไม่ดูพี่เอ็มบอกพูดได้
เอ้ยอย่าไปด่าพ่อเขาดี
ไม่ได้ด่าพ่อเขานะเขาบอกสวัสดีด่าพ่อตรงไหนครับฮัลโหล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ไอ้จบไอ้บอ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 
บอกสวัสดีพ่อแล้ว ก็ไม่มีไอวอล
Thanks.
สี่สิบเอ็ด โอ้ยควายเอ้ยมึงแอบไง เจ็บมาก
อ้าว
อ่าเบิร์เรียบร้อยเดี๋ยวต้อง
พี่
อ่าสลับกันชุบน้องใครชุบพี่พี่ก็ชุบนั่นแหละ
เตรียมยิงให้
มัน
มันไม่
รถ
เจ็บมาก
กล้ายิงแล้วมันไม่กล้ายิงแล้วมันทางโกโน่แล้วอ้าว
ไหน ขโมยรถผม
มันจะหลบมันจะแหลมหัวขึ้นมานิดนึงนะเล่นไป
ดาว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 จอดดาวดาว
อ้าวดาวนี่จะช้าเหรอจะช้าเหรอ
ไอไอตัวข้างบนมันมันยิงคมมากเลยไอตัวข้างบนอ่ะ
ยังไม่ดาวนะ มันยังไม่ดาวมันยังไม่ดาวเบิ้มเล็งอยู่
ไอตัวข้างบนยิงคมมากอ่ะ เล่นเป็นนะตัวข้างบนอ่ะ
ความโหด ได้มันโหดแต่หัวแหลมๆมามันไม่ได้คมหรือพี่มันแหลม
เฮ้ยมันมันหนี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 
เดี๋ยวมึงโดนช้าเดี๋ยวมึงโดนช้ามันดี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 เบี้ยยิงมันดี
มันยังอยู่อยู่นะตัวเนี้ย
โอ้ไม่ทันไม่ทัน
อ้าวคนละตัวเหรอ
คนละตัวไอ้ตัวนี้ตอนนี้ดาวแล้ว
อ๋อนึกว่าเบิ้ม เบิ้มเห็นมันสุดระยะอุ้ยจริงอ่ะตรงเขาอ่ะ
ใช่ไอ้ตัวนู้นสุดระยะไปแล้ว
มันโดนเลสโซนหรือเปล่าน่ะเลสโซนตก
ไปเลยพี่แมนไปดามไปเลยเป็นเนินบางโน้นไปเดินบางโน้น
ตรงไหนตรงไหนตรงไหนอ้าว
เดินบางโน้นครับเดินบางโน้น
อ้าวรถติด
เอารถมาให้ย้อนเลยเดี๋ยวจะพาไปหา
พี่ครับห้ามพูดโกมึงได้ไหมครับเอ้ยทุกคนกูมึงมันเป็นคำไม่ได้แบบไม่ได้
มันเป็นความปกติครับน้อง
เออพี่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ
พี่แอมมันจะด่า
มันอยู่ตรงไหนน้องมันอยู่ตรงไหน
มันยิงเบิ้มอีกแล้วป่ะ
นู่นบ้านเดียวเร็วๆมันรักหนูไปปักธงใส่มันก่อน
ตรงไหน
โอ้ย
เฮ้ย มึงมันจังวะนี่พี่อยู่ตรงนี้แหละโดน
อ๋อนี่ไงเห็นแล้วปักธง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 
ตอนเมื่อกี้เหรอตอน
ปักธง
ตรง
เมื่อกี้
ปักธง
ปักทองปักทอง
เหรอ
ปักธงตึง
สีแดงสีแดง
อ่
ปักธงตึง
อย่า
า
ตรงตึง
อย่า
ไอ้เอาตะกอบกูเฮียนเลยอีเวน
ปักธงปักธงปักธงอย่า
เอาละกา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 อ่า
อย่า อดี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 อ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 ดีดีฮ่า
อ่า อีอีอีอ่า
เดี๋ยวแม่ มันอาจจะไปเรียกผัวมันมาก็ได้พี่
ทุกคน
เออเดี๋ยวมันจะแค้นเราแล้วมันไปตามผัวมาเอาตีเรา
แต่ตอนเมื่อกี้นี่
ได้ให้ไปแค้นเลยเบ็ดเกาะบินเลยนะไม่มีเกาะใส่แล้วอ่ะ
เฮ้ยเราเดินสี่เราไหวอยู่เราต้องไม่เดินแยกอยู่แล้ว ถ้าเราเดินสี่เราสู้ได้
ถ้าพี่ต่อเขาเป็นหนูซาแป้งหน้าขาวไปกระบอก
เอฟจอร์จจะฆ่าตัวตายอีกแล้ว
ไอ้เบิ้มมาวาร์ปเปล่าตรงนี้จุดวาร์ป
ไอ้จอด ไอ้จอดไอ้จอด
อะไรอ่ะ
จุดวาร์ปไงนี่ตรงนี้
ไม่จอร์ดเบิ้มไม่โง่เหมือนจอร์ดนะ
เอ้าไอ้จอด มานี่ไง
เฮ้ย
เออ
โง่มึงโง่คนเดียวพอมึงอย่ามาคนอื่นโง่
เออ
ใช่ เดี๋ยวนะคะพี่เอ็มสอนพี่ก่อน
ทำไมทุกคนต้องว่าจอร์จด้วยจอร์จไม่ได้โง่
พี่เอ็มสอนพี่
แต่เราจะไม่ได้โง่ครับ
ฉลาดน้อยเฉยๆเลย
ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้โง่อ้าวหนักกว่า
อ่ะ
พี่ครับมีคนแกล้งพี่หรือยังครับผมไอไอเฮียโน่แกล้งพี่คืนแล้วมันเผาเสื้อพี่ไปแล้ว
เดิมอีกมึง เราไม่ได้โง่จอร์ดแค่ง่าวเอาเพื่อนรัก จอร์ดเพื่อนรัก เน็ตหมดเมื่อกี้ไปสมัครเน็ตมาอันนี้เซิร์ฟนอกใช่ครับ นานๆมาเล่นกับพี่เอ็ม
ผมวิ่งตามคนพี่เอ็มยังไม่ได้ยิงใครเลย
ขอบคุณเจ็ดสิบห้าดาวครับต้องยิงหน้าหัวอย่างเดียวน้องต้องเร็วกว่าพี่อ่ะ
เรารอรัด รอรัดไม่ได้อีกอีกนัดเดียว
<laughs> ขอบคุณเจ็ดสิบห้าดาวทุกคนครับ
แต่บับเบิ้ลไปเล่นกับดีเอ่อดีมบูแล้วก็พวก
ฝากส่งดาว
เอ็มจอร์จเจอคน
เด็กอ่ะ
ฟรีด้วยนะครับฝากส่งดาวฟรีให้พี่เอ็มด้วยนะครับทุกคนนะขอบคุณมากขอบคุณทุกคนที่ส่งดาวให้พี่เอ็มแล้วก็ฝากกดที่ใครที่ยกเลิกติดตามไปแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะทุกคนขอโทษทุกคนด้วย
พวกมาดิอ่ะพี่เอ็มเบิ้มยิงแต่หัวเลยนะเล่นกับพวกมันน่ะ
เฮ้ย
นะครับที่ทำคอนเทนต์แบบนี้นะครับผม
ปวดเราหรือเปล่าวะมาเหลือแต่พี่เอ็มไม่เห็นใครเลย
ไหนอ่ะไม่เห็นเจอคนเลยว่ะเออว่ะเราวิ่งทั่วปัตตภีเลยนั่นน่ะ
พี่เอ็มพี่อย่าวิ่งออกหน้าดิมาให้คนอื่นวิ่งออกหน้าดิ
น้องวิ่งเลย
มันกลัวพี่หรือเปล่า
เออพี่ก็ว่างั้นแหละนำไปเลยน้อง
เออไหนไหนลองลองผมวิ่งดิ
นำไปเลยนำไปเลย
ขอรักจอร์จหน่อยไม่รักมันหรอก
มันกลัวพี่นะดูทรงแล้ว
อืม
แล้วว่ามีมาจากกี่เป็นตัววะ
ไปดินำไปดิ
นำไปดู
ก็เอลจอร์ดหน่อยเดียวมึงไม่ได้ขี่รถจะขี่คอเหรอจอร์ดขอขี่คอหน่อย
เมื่อกี้ก็ไม่ได้
จอร์ด จอร์ดนั่งลง
เฮ้ยมีรถจอดพี่มันต้องมาซื้อเพื่อนแน่ๆเลย
ไปเลย
จอร์ดนั่งลงจอร์ดนั่งลง จอร์ดนั่งลงขี่คอหน่อย
อะ มันได้ขี่ตัวตัวแล้วไม่ได้เดินยังไงล่ะ
ไม่ได้หรอกขี่ไม่ได้หรอก
เฮ้ยเฮ้ยจีบกันละ
ได้
ขี่ไม่ได้หรอก
นี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้วพี่เป็นตี้เป็นตี้ข้างบน
ว่าไปตีเลย
อะไรแค่ แค่ขี่คอมาจงมาตกใจนี่
ไหนอะ
เฮ้ยจอร์ดเราอ้อมจอร์ดเราอ้อม
อย่าดาวอย่าดาวอย่าดาวเอาขวาล้อขวาเออ
เราแล้วอ่ะ
มันชุบกันมันชุบกัน
มีขวาตัวมีขวาตัวตัวหนึ่งจะตัวขวาตัวท้ายอยู่
เออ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  เฮ้ยมันยิงถึงมันยิงโดนบ้อมได้ไงวะตรงนั้นน่ะ
ขวาตัวดาวขวาตัวดาวเอาขวามี
อ๋อเป็นตัว สวยมันชุบกัน
มาดิ
เอาขวาบอมยิงขวาบอมยิงอ้าวโอ้ได้บอมยิงได้บอมยิงบอมยิงอ้าวบอมแบบไหนวะ
นะมันชุบกันนะ ซ้ายหมดยังซ้ายหมดยัง
จุบได้จุบได้จุบได้เบิ้มมันบอมยิงมันหมดแล้วขวาหมดแล้วเหลือบอมตัวเดียวเหลือบอมตัวเดียว
โอเคโอเค
เดี๋ยวพี่ไปป้อมเองไปชุบเลย
เตรียมอ่าวิ่งมาเลยวิ่งมาด้วยหน่อยเบิ้มวิ่งมาด้วยหน่อยวิ่งมาด้วยหน่อย
ได้ได้ได้ วิ่งอยู่พี่เอ็มค้ำหน่อยเบอร์พี่อยู่เบอร์พี่อยู่
พี่เอาบอมเลยพี่เอาบอมเลยทันไหมเบิ้มทันไหมเบิ้มวิ่งมาเลยพี่เอ็มล็อกพี่เอ็มล็อกพี่เอ็มล็อกเบิ้มวิ่งมาเบิ้มวิ่งมา
อยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่ กัดใจไว้กัดใจไว้กัดใจไว้
อ้า เบิ้มจะตายเบิ้มจะตายเบิ้ม
กัดไฟไว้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 เพื่อนกัดไฟไว้กัดไฟไว้เพื่อนกัดไฟไว้กัดไฟ
โอเคโอเค ว้า จุบเลยเบิ้มจุบก่อนจะไม่ตาย
Three.
โหเราไม่สนเพื่อนนาย
ขอบคุณครับ
ดาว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 บนป้อมดาว
หรอก
นี่ขวามือแล้วยิงสองตัวล่วงไปเลย
สวย
ก็หาย
มีรถมามีรถมา รถไฟ ใช่ รถเรา กูว่าไม่มีเกาะนี่หว่าว่าไง
กูคุ้มไหมเนี่ยกูมาเก็บของมึงเนี่ย
วางจัง
เอาผู้ใดมาใหม่รถวะคุณเองเอง
ขอโทษพี่นะครับที่เลิกติดตามพี่ขอบคุณ
อะ
ผู้
ครับ
อะไรตาอะไรตาลีวะก็ว่าตัวตา
ใดมาหมากรถเล้าแล้วอ่ะ
ไม่มัน
ลีเหรอ
มันมีคนมาหมั่งรถนี่
ขอบคุณมากครับใครที่กด
มาง
ที่มา
ติดตาม
รถแล้วไหน
จอดไว้
พี่ฝากกดติดตามใหม่นะครับผมขอโทษคนดูจริงๆขอโทษครับ
ศพมันอยู่ไหนไม่เห็นมีศพเลยไหนอะ มันตายอยู่ตรงไหนอะ
อะไรมังมังวะ
มันละลายหรือเปล่ามันมาละลายกับพื้นหรือเปล่า
เอาพี่ศพมันหายไปไหนอะนู่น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 
นี่อยู่นี่เปล่านี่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 อันนี้ศพนี้หรือเปล่า
ศพมันละลายไป
มีตัวเดียวเหรอมันมีหลายศพนะ
ศพเดียว
พังแปลว่าพัง มันมีเกาะไหม
มังแปลว่าฮือแหมแปลว่าฮือแหม
ไปเขาวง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 
มันไม่มีอะไรเลย
ขึ้นสลิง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 
ไอ้จอร์ดอะ ไปยัง
ขอบคุณเจ็ดสิบห้าดาว
เอ้ยมันดักยิงเรายิงเราขวามือขวามือ
มันดักยิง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 มันเหงาจะเข้าใจให้จะเข้าใจให้
ดีค่ะ
ขวาขวาเอาไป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 ดักยิงเหรอดักยิงเหรอมันยิงเหรอดักยิงอ่ะ เอามาดีเอามาดีเอามาดี
เอ
ดาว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 
อมาคนเดียวแล้วห้าวมีตัว
เอ๊ะเรามีเอ๊ะเรามี
คนนึงมีตัวมีตัวข้างล่างข้างล่างเล่นปืนอะไรวะไม่เล่นปืนอะไรวะ
เอาโดนลัดมีคนซ้ำ
มีข้างล่างมีข้างล่างข้างล่างมีตัว
ไอ้รอบไปไอ้รอบไปไอ้รอบไป
ข้างล่างข้างล่างมีตัว
ข้างบนข้างบนขับรถ
น็อกน็อก
เอาล่างก่อนล่างก่อน
น็อก
ล่างไม่ดีเอามาล่างไม่ได้
ร้านเริ่มเหรอ
รถรถรถ
มีคนขับรถมีคนขับรถ
โอ๊ยเกาะปิวอีกแล้วไม่มีเกาะอีกแล้ว
โอ้คนเยอะคนเยอะที่บอกคนที่บอกคนวงกำลังบีบ
นี่ข้างหน้าข้างหน้าเลย
airdrop มีเกาะไหมขอโทษนะ
มอไซค์ข้างหลังมอไซค์มอไซค์ระวังเอ้า
airdrop ก็ไม่มีเกาะ
ดาวหนึ่ง
เอาเลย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 เอาให้บางเอาให้บางสวย
ขโมยเกาะยิงหัวมันยิงหัวมัน
พี่ข้างหลังสวยพี่ข้างหลังสวยสวย
มาดิ
หมดหมดหมด
ขอเกาะขอเกาะขอเกาะโอ้ยเหลือหกตัวเอง โอ้ไม่มีใครเอาเราลง
มาสิน้อง
บนเขาบนเขาพี่บนเขา
พบศัตรูแล้ว
หนูจะติดตามพี่ตลอดไปหนูใหม่เลิกติดตามพี่แล้วจะเลิกติดตามแล้วแล้วจะติดตามพี่ตลอดไปขอบคุณครับ ขอบคุณมากนะใครที่กดตามพี่เอ็มขอบคุณครับกลับมากดติดตามแล้วขอบคุณครับ
อ่านั้นเป็นซามูไร
อ้าวมันไปไหนแล้ว นี่หัวตะลิง
ว้าวอยู่นอก
เอ้
หัวตะลิง
วงเลยไปยิงอ้าวแล้ว
ย หัวแตก หมดแล้วยังหมดแล้วยัง หมดแล้วยัง หมดแล้วยัง พี่เอ็มให้เบิ้มช่วยไหม
ในบ้านชุบกันสองตัว
พี่เอ็มเบิ้มคิวแล้ว
สวยสวยสวยเบิ้ม
ไปชุบกันพี่
สวยนี่ก็แชมป์ชิวๆเลยสิครับน้อง
ขนาด
<laughs> พี่มาคุยกับจอร์จยังครับโอ้โหเล่นด้วยกันขนาดนี้คนดูพวกพี่ไม่